เช็คก่อนเช็คช่องก่อน ไม่บางจัง ช่องของเรา อุ้ย <laughs> สวัสดีสวัสดีอาจารย์จ๋า เสียงเป็นยังไงบ้างนะ โอเคถือว่าเสียงใช้ได้นะครับ นะมั้ง เดี๋ยวช่วงเช้านี้เรามี เกมอะไรที่น่าเล่นบ้างนะ เราดูเกมที่น่าสนใจในมือถือเราตอนนี้ก็ดีกว่า ต้องเรียกว่าเต็มเครื่องเลยครับท่านผู้ชม ลองพิมพ์แชทดูได้นะตอนนี้ว่าแชทมันขึ้นไหมเพราะผมไม่รู้เหมือนกัน แชทไลฟ์สดโอเคขึ้น ละมั้ง เหมือนกัน ไลฟ์สดรอบสอง <laughs> มันจะเลื่อเลย ลืมไปไปปัดแอปทิ้ง เอาละเรามาเล่นเกม ซึ่งจาก ผม ไม่ใช่ยังไม่มีคนพูดถึงเกมอะไรมันก็จะเอาเซเลสโซนเซโร่ของผมนั่นนะ เปิดเสียงหน่อยดีกว่าเอ๊ะไม่เปิดเสียงเลยเกมมันก็ไม่สนุกเลย อยู่ ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะแล้วก็กลับมาไลฟ์ครั้งที่1 ล้าน <laughs> พูดคุยกันได้นะลองพิมพ์แชทมาดูนะว่ามันขึ้นหน้าจอไหมเพราะผมลองใช้เครื่องใหม่ในการไลฟ์ดู โอเค นะฮะ Yeah โอ้สวัสดีคนดูได้เลยนะครับผม ก็ไม่รู้จะเอาเกมอะไรก็ตามที่เขียนไว้ในอันนั้นแหละก็เซเลตแล้วกัน จัดไป ไม่รู้มันแชทมันขึ้นไหมอะถ้าแชทไม่ขึ้นก็ขออภัยด้วยแล้วกันเพราะไม่รู้เหมือนกัน ถ้าแชทขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวผมอ่านในนี้เอาให้ก็ได้ แต่เสียงมันซ้อนเนี่ยใช่ไหม โอเค โอเค โอ้ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ พูดคุยกันได้นะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะคือจริงๆก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเหมือนกันนะครับก็เลยมาเล่นเซตเลทให้ดูกันนะฮะ ผมก็จะไลฟ์สัก จนกว่าแบตมันจะลดเหลือ <laughs> ตอนนี้แบตเหลือ50เอง ไม่ได้ชาร์จแบตเยอะเท่าเลยสิ แล้วก็ของเอาไว้ เป่าพัดลมไม่มีมันก็เลยอาจจะร้อนบ้างก็จะเล่นได้สักพักนึงนะครับผม ถ้าพิมพ์แชทไม่ขึ้นสักพักเดี๋ยวผมไปเปิดแชทดูนะครับ เออ เขาเฉย <laughs> แต่เลือกครับ ลองพิมพ์แชทใส่หน้าจอกันได้นะเพื่อผมจะได้รู้เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้า live stream เนี้ยมันจะเห็นชัดขึ้นไหมถ้าเห็นชัดขึ้นก็สบายใจได้ มาเอ้ยคุยกับน้องนะ เอ้ยวันนี้จังวันนี้จัง โอ้ขอดู10 คนแล้วขอบคุณสำหรับคนดูนะครับ ใครอยากพูดคุยเรื่องอะไรได้นะผมอาจจะยังเล่นเซเลตไม่เก่งนะก็เพิ่งฝึกไม่นานนะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้ meta อะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่นแล้วไม่ถูกใจใครขออภัยด้วยเพราะว่า ผมเล่นอย่างนี้จริงๆก็เอาตามตัวที่ชอบนะครับ ตัวอื่นได้ไหมมีตัวอื่นไหม แต่ผมก็จะเอาทีมปั่นของผมเอาไป ไม่สามารถเปลี่ยนได้ งั้นก็เอาตัวนี้เพิ่มไปชอบ ก็ตัวนี้โอเค จัดไป คนดูยังดูเราอยู่ <laughs> เอ้ย มาระบบทีวีอีกแล้ว ไม่ค่อยอยากเล่นเลยระบบทีวี <laughs> ฮ่าฮ่า Yeah ภาพชัดหรืออะไรไหมอ่ะไม่รู้ว่าภาพชัดเปล่า ขอเปิดดูในนี้ก่อนนะ เนี่ย แหมขึ้นข้างบน วางเครื่องดักฟัง โอ้ ไม่ได้ โอเค โอเค วางลงไป อ๋อ เน็ต โอเคครับ เกมมีข้อความอะไรเข้านะ <laughs> Yeah นี่ นี่ เอ ตรงนี้ไม่ได้ เออ ตรงผ่านไม่ได้สักทางเลย เออ โอ้โห นี่จ่าย 2,000 เลย งั้นเดี๋ยวเราไปหา 2,000 กันก่อนนะครับ ทำไงอ่ะ มันก็เหลือวิธีเดียวก็คือไปสู้ครับ มาดิ ถ้าอยากสู้ก็มา เอาแล้วล่ะ ภาพลื่นไม่ลื่นพิมพ์บอกนะ เดี๋ยวผมไปอ่านแชทนะครับ ขอเล่นจบช่วงนึงก่อน เดี๋ยวเปิดแชทไปเปิดแชทมามันน่ารำคาญนะครับ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นหน้าจอก็ถือว่าโอเคไป จัดไป มา อย่า สวย <laughs> นี่ โอ้โห ท่าฟันเท่จัด โอเค ก็ถือว่า ชิวๆสบายๆอยู่ ไหนดูซิ มีคนแชทหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้น โอเค สวย น่าจะเป็นบังคับสู้นั่นแหละ เราจะทำไง อ๋อ 2,000 โอเค ครบละ ไป 2,000 จ่ายดิ เปิดเส้นทางใหม่ โอ้โห โอเค สวย ไงต่อ ถ้าจะไปต่อก็เหลือวิธีเดียวครับ สู้ งั้นจัดไป <laughs> เรามันสายสู้อยู่แล้ว มา ปึ๊บ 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 โอ้โห ใช้ได้ มันหมุน หมุน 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 สนุกดี เย้ ไปไหนต่อ อ๋อ โอเค มาแล้ว ติดตั้ง เอ๊ะ ก็ถือว่าไม่ต้องสู้หมดอะ โอ้ย ขอบคุณไลค์ที่ 2 ครับ โอ้ ขอบคุณคนที่มาดูเลยนะ ขอบคุณมากครับ พิมพ์แชทขึ้นมาหรือว่าไง อะไร ตกใจหมดเลย <laughs> จัดไป เล่นต่อ ไม่มีใครพิมพ์แชท ผมก็จะเล่นสักพักหนึ่ง จะไปมาสู้กัน โอ้ อือ ผมกดผิดอะผิดจังหวะเลยเมื่อกี้ นี่ นี่ มาดิ นี่ ทุบ ทุบสวย ยิงเปี้ยงเคยเปลี่ยนตัวเลย เปลี่ยนเอาตัวเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย ฟันฟัน ฟัน นี่สวยปาดหลังขาดเลย เฮ้ยอะไรที่สามมาแล้วโอ้ขอบคุณมากครับคนดูทุกท่านนะจะ พิมพ์แชทคุยกันได้นะถ้ามันไม่ขึ้นเดี๋ยวผมกลับไปอ่านนะครับผม เก็บไว้หิวนะฮะ นี่ ต้นมา เฮ้ยจบแล้วเย่ ก็มาทำ quest อะไรไปเรื่อยนะครับไปลง รอบสุดท้าย ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะที่ยังมีคนดูผม ต่อให้เขาจะดูเปิดมาผ่านเฉยๆก็เถอะนะครับแต่ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ส่วนใครได้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรบอกได้นะไม่ใช่ว่าผมไอ้นี่เล่นแต่ Celeste นะครับ จริงๆผมก็มีหลายเกมเหมือนกันนะแต่ก็ เป็น Celeste ก่อนนะฮะ ฟาร์มก่อนว่ายังไม่เพิ่งฟาร์มตอนเช้านะ ผมก็จะแบ่งเวลาฟาร์มเกมกันอยู่นะครับ พูดคุยกันได้เลยนะมีอะไรถามถามได้ ถามอะไรตอบได้แต่ตังค์ไม่มีนะจ๊ะ <laughs> ตังค์หมดตื่นเหมือนกันนะจ๊ะ จัดไป ถ้ามีใครแนะนำอะไรกับเกมนี้ได้ก็บอกนะเพราะว่ายังไม่เซียนขนาดนั้นนะครับ เพิ่งฝึกฝนเนาะ ก็ตามภาพอะครับ ถ้าเล่นได้แค่ไหนก็ได้ตามนั้น ปั่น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 เครื่องซักผ้า สวยงามปั่นเครื่องซักผ้าเลยทีนี้ เหงาเหลือเกิน อ๋อโอเคไลฟ์ไม่ได้ค้างผมคิดว่าไลฟ์ค้าง เราจะได้แบบรวดเร็วนะจ๊ะ โอเค เปิดร้านต่อ ไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงก็แล้วกันวันนี้เพราะว่า ถือว่าเป็นการทดสอบด้วยมาวันแรกเลยครับ Yeah โอเคครับ ตอนนี้ต่อไปก็ถึงเวลา อ๋อให้นอนแล้ว แป๊บๆก็นอนนะครับนี่ เป็นบ้านที่ดีจังเลย ไหนมีเพื่อนเล่นเพลงอื่นไหม อ้าว อ๋อต้องกดยืนยันลืมโอเค <laughs> ไปนอนดิ หรืออะไร ไปมาต่อกันเลย พี่มาแล้วเลย พี่มาแล้วเนอะ พอเล่นแก่ คืออะไรทำการสอบเริ่มขั้นชื่อเสียงโอเคได้เวลาแล้ว เขากำลังจะสอนเราเรื่องการข้ามชื่อเสียงเนาะเออ ซึ่งก็คือ เราต้องทำกิจกรรมให้ครบเลยครับ มา แล้วก็ทำมันต่อเลยทดสอบเลื่อนขั้นเนาะไปที่ ตัว Follow แล้วก็ไปที่ Story เลื่อนขั้นนะครับ ก็เซตที่เราจะเลื่อนขั้นกันแน่นอนครับเซตกายภาพของเราเหมือนเดิมนะ ผมชอบเซตนี้นะเพราะเซตกายภาพเนี่ยเป็นหนึ่งในเซตที่ทำได้แรงสำหรับผมมากเลย แล้วก็ข้อดีของตัวละครมันก็ต่อเนื่องไม่รู้สิมันก็โอเค ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าผมอาจจะจัดเรียงตัวผิดกันนิดหน่อยนะก็ต้องขออภัย ยังไม่ได้เซียนตัว แต่แค่พอรู้นะครับว่าจะควรจะทำประมาณไหน ไม่ได้พอรู้ไม่ได้มีความรู้แล้วทีเนี้ยมาเริ่มกันเลยก่อนที่เวลามันจะหมดนะครับ เจีย หลบไม่ทัน นะกายภาพผมว่าแรงนะ หมุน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  ทำไม่ดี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  ทำไม่ดี เอ้ย ยิงหลังยิงหลังขาด มาดิ คือ หมุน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  เยี่ยม นะ อืม จริงจังจริงจัง อืมอืม โอ้ยตายเลย พลาดนิดเดียว อ่านด้วยความรวดเร็ว โอเค ประมาณนี้ เยี่ยม กาชา มาดูความบงอ้ออีก3ใบ 3ใบหาจากนี้ดีกว่า <laughs> สุกาชาเล่นๆขอตู้ถาวรนั่น โอ้ย ไม่พอขาด2ตัว มี2ตัวที่ยังไม่ได้อัพเก็บไว้ <laughs> ได้เถอะ ได้เถอะสาวเรา ไอ้เจ้า ถ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทาง โอ เคประมาณนี้ เทสเลตก็โอเคนะ ไม่แย่ ไปงั้นพักก่อน